ปังปังไล่ขึ้นไปลูกไป เสียเวลาไปหาตัวอื่นไปไปเร็ว ไป ไปลูกไป ไปเลย ค่อยพาตามใหม่อีก นกเยอะวันนี้ปังนกเยอะ สามนาทีนะสอ ปังขันขึ้นตีตะไลใส่เลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ยเจ็บนี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นก่อน เสียงใหญ่นะสอเสียงใหญ่ ทำดีมากสอนกตัวนี้ผมได้ยินแล้ว หลักแรกผม ใส่ใกล้อยู่ ผมได้ยินมันทำแล้วสอ ไปฟัง สามสิบธันวาหกเจ็ดสอ ไม่พูดพังทำเพลง หลักบ่ายมาบ่ายมาบ่ายสอมาบ่าย ฉลองบ้านใหม่นะสอ บ้านใหม่เจ้าปัง รีบไปไม่ได้ทำอะไรหรอกสอจะรีบไป เสียงใหญ่นะสอตัวนี้เสียงใหญ่ทำดีมาก ผมใส่ประมาณห้าร้อยเมตรผมได้ยินสอ เดี๋ยวจะตามอีกสอนกเยอะอยู่ ฟังเดี๋ยว เดี๋ยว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  ไอ้ลูกเดี๋ยวเอา หามคือขาดไปเบิ้ลที่สอ เขาปล่อยมาหรือสอ เขาปล่อยทำไมอ่ะ หางก็ขาดหลายแต่สอ สอได้ปล่อยนกไอ้สอมาต่อนกแถวโคกกรุงได้ปล่อยไหมสอเนี่ย หรือว่าถ่ายไม่ใช่นะ หางถ่ายไม่ได้เป็นแบบนี้สอ แต่มันร้ายนะสอ เอ หรือว่าเขาปล่อยอบุญ ถึงใหญ่นะสอ ดูนกก็ยังไม่แก่นะสอ เต็มแข้งเลยสอเต็มแข้งเลย อะไรก็ดีหมดนะสอ ผมว่านี่ เต็มแข้งเลยฟังเรียกสองสามคำตีอะไรใส่เลยสอ เต็มแข้งนะสอ แต่ดูหางดิสอ ดูหางสอดูหาง เขาปล่อยมานะสอนี่แบบนี้ สอมาต่อนกโคกกรุงสอได้ปล่อยนกพะเนียดไหมสอนี่ หรือมันมาจากบ้านเรา ผู้กองเขียวปล่อยมานะสอนี่ นกตัวนี้ ลายก็ดีอะไรก็ดีหมดเลย ปากก็ดีนะสอ เอ๊ะ แต่เสียงใหญ่นะสอใหญ่คูดีเอาดี สงสัยมันออกก็เนี่ยหมวดสอแล้วนี่ นกตัวนี้ เชียร์นะสอไปต่อ โคกกุงสอโคกกุง เดี๋ยวจะให้ดูเป็นบุญหูบุญตา ไม่ต้องทำอะไรหรอกเรารีบไปเก็บอีก นี่สอ บ้านผู้กองชาญชัยสอต้องเลยไปอีกนิดนึง ผมมาทางลัดสอมาจาก หนองใหญ่โคกกุงลัดมาบ้านผู้กองชาญชัยจะเข้าบ้านเลย แถวนี้นกเยอะเลยเนี่ย นี่นกเยอะเสียงใหญ่ นาตีนบ้านสอของดีนาตีนบ้าน ใส่เป็นเลาะป่าเลยนะสอนี่ นี่นี่เส้นทางนี้สอนี่ มาลัดมาบ้านผู้กองชาญนี่ กาก็เยอะ นกกาเหว่าก็เยอะใกล้บ้านนะสอ เอาไหมปัง เอามาลูกเอาเร็วสู้ไหม ว่าหรอกป้าป้าเฝ้าไปเจ็บตัวมาอีก เกียร์นะสอจะลองบ้านใหม่พี่ปัง วันที่สอง พ่อจะพาไปอีก เสียเวลา ไป